สวัสดีครับ คุณผู้ฟังรายการเบาสบายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะมาค้นหาความสงบ และเบาสบายในใจไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมคิดว่า น่าจะสัมผัสใจคุณผู้ฟังหลายท่านในวัย 40 ขึ้นไปอย่างพวกเรานะครับ ในช่วงเวลาที่ชีวิตเหมือนจะเข้าที่เข้าทาง แต่ลึกๆแล้วทำไมมันถึงเหนื่อยล้าเหลือเกิน หัวข้อของเราในวันนี้คือ ฟื้นฟูใจยามหมดไฟ ทำไมการอยู่ว่างถึงสำคัญมาก
คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับ ว่านาฬิกาปลุกในตอนเช้า มันดังเหมือนเสียงเรียกเข้าสู่สนามรบ มากกว่าจะเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใส กาแฟแก้วแรกที่เคยหอมกรุ่น ตอนนี้กลับจืดชืดไปเสียอย่างนั้น เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับภารกิจที่อัดแน่นอยู่ในหัวทันที เรื่องงานที่ค้างคา เรื่องลูกที่ต้องไปส่ง เรื่องพ่อแม่ที่ต้องดูแล หรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยอย่างกับข้าวในมื้อเย็น รายการสิ่งที่ต้องทำมันยาวเหยียด จนเราแทบไม่มีช่องว่างให้หายพวกเราในวัยนี้ วัย 40 50 ถูกสอนมาให้เป็นนักสู้ เราถูกปลูกฝังว่าความสำเร็จวัดกันที่การกระทำ เราต้องขยัน เราต้องอดทน เราต้องไม่หยุดนิ่ง การหยุดนิ่งคือความล้มเหลว การหยุดนิ่งคือความเกียจคร้าน คือการเสียเวลาอันมีค่า เราวิ่ง วิ่งมาตลอดหลายสิบปี จนกระทั่งวันหนึ่ง เราหยุดยืนหอบอยู่ข้างทาง แล้วพบว่าตัวเองหมดไฟ อาการหมดไฟมันไม่ได้มาแบบปุบปับนะครับ มันค่อยๆ คืบคลานเข้ามา มันคือความรู้สึกเหนื่อยลึกๆ ที่การนอนหลับในวันหยุดก็ช่วยไม่ได้ มันคือความรู้สึกว่างเปล่า ทั้งๆที่เราก็มีพร้อมทุกอย่าง มันคือความรู้สึกที่ว่า แม้แต่ตอนที่เรานั่งพักดูโทรทัศน์ ใจเราก็ยังไม่หยุดคิด มือเราก็ยังเผลอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถดูนั่นนี่ เพียงเพราะเราทนการอยู่เฉยๆไม่ได้ เรากลัวความว่างเปล่าครับ เรากลัวว่าถ้าเราหยุดทำอะไรสักอย่าง เราจะกลายเป็นคนไม่มีคุณค่า และจุดนี้เองครับ คือกับดักที่อันตรายที่สุด มันคือความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นทุกครั้ง ที่เราพยายามจะไม่ทำอะไรเลย คุณผู้ฟังเคยรู้สึกผิดไหมครับ เวลาแอบงีบหลับตอนบ่ายวันเสาร์ทั้งๆที่ยังมีงานบ้านรออยู่ คุณเคยรู้สึกกระวนกระวายไหมครับ เวลาที่แค่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างเฉยๆ โดยไม่คิดอะไร ถ้าคำตอบคือ ใช่ วันนี้เราจะมาคลายปมนี้ไปด้วยกันครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมการอยู่ว่างอย่างตั้งใจ จึงไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นยาขนานเอกที่จะช่วยฟื้นฟูใจที่กำลังมอดไหม้ของเราครับ ส่วนที่ 2 คลายปมความยึดมั่นในความยุ่งเหยิง ในส่วนที่แล้วเราพูดถึงความรู้สึกผิดที่มันเกาะกลุ่มใจเราไว้ เวลาที่เราพยายามจะพักใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาลองดูกันให้ลึกอีกนิดครับว่า ไอ้เจ้าความรู้สึกนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร สังคมรอบตัวเราครับ ให้คุณค่ากับผลผลิตมาโดยตลอด เราถูกประเมินค่าจากผลงาน จากตำแหน่ง จากสิ่งที่เราสร้างได้ เราถูกเปรียบเทียบอยู่เสมอตั้งแต่เด็กจนโต พอเราก้าวเข้าสู่วัยกลางคน วัยที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ความคาดหวังนี้มันยิ่งหนักหน่วงขึ้นครับ เราแบกรับความหวังของพ่อแม่ อนาคตของลูก และความมั่นคงของทีมงานที่บริษัท เราถูกฝังหัวว่า เราหยุดไม่ได้ ถ้าเราหยุดทุกอย่างจะพังทลาย ความคิดนี้มันกลายเป็นความยึดมั่นถือมั่น หรือในทางธรรมท่านเรียกว่า อุปาทานครับ เรายึดมั่นในบทบาทของเรา บทบาทของพ่อที่ดี บทบาทของแม่ที่เก่งกาจ บทบาทของหัวหน้าที่พึ่งพาได้ บทบาทของลูกกตัญญู และบทบาทเหล่านี้ทั้งหมดมันเรียกร้องการกระทำ เมื่อเรายึดมั่นในบทบาทเหล่านี้จนเป็นเนื้อเดียวกับตัวเรา เราจึงไม่สามารถแยกตัวตนของเราออกจากการกระทำของเราได้ เมื่อเราไม่ได้ทำอะไรเลย มันจึงรู้สึกเหมือนว่า ตัวตนของเรากำลังจะหายไป เรากำลังจะกลายเป็นคนไร้ค่า นี่คือจุดที่อันตรายมากครับ เพราะร่างกายกับจิตใจของเรา มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำงานหนักตลอดเวลาเหมือนเครื่องจักร มันต้องการการพัก ไม่ใช่แค่การนอนหลับ แต่คือการหยุดอย่างแท้จริง ลองนึกภาพตามนะครับ ดินที่ใช้ปลูกพืชซ้ำๆ โดยไม่เคยหยุดพักเลย ต่อให้เป็นดินที่ดีแค่ไหน สุดท้ายสารอาหารก็หมดครับ ผลผลิตก็จะน้อยลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ไม่สามารถปลูกอะไรขึ้นได้อีกเลย ใจของเราก็เหมือนกันครับ ร่างกายของเราก็เช่นกัน การที่เราพยายามยุ่งตลอดเวลา อาจไม่ใช่เพราะเราขยัน แต่ลึกๆแล้ว เราอาจจะกำลังกลัวครับ กลัวการต้องอยู่กับตัวเองเงียบๆ กลัวการต้องเผชิญหน้ากับความเหนื่อยล้าที่แท้จริง กลัวที่จะยอมรับว่า ฉันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกัน ดังนั้น ก้าวแรกของการฟื้นฟูใจ คือการยอมรับความจริงข้อนี้ครับ และต้องกล้าที่จะท้าทายความเชื่อเก่าๆที่ว่า การอยู่ว่างคือความล้มเหลว
ส่วนที่ 3 นิยามใหม่ของคำว่า อยู่ว่าง เมื่อสักครู่เราพูดถึงการคลายปมความยึดมั่นในความยุ่งไปแล้วนะครับ ทีนี้พอผมพูดคำว่า การอยู่ว่าง หรือการไม่ทำอะไรเลย คุณผู้ฟังนึกถึงอะไรครับ หลายท่านอาจจะนึกถึงการนอนดูซีรีส์ข้ามวันข้ามคืน การไถหน้าจอโทรศัพท์ไปเรื่อยเปื่อย หรือการนอนแผ่บนโซฟาโดยไม่ทำอะไรเลย ซึ่งถ้าเราทำแบบนั้นแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นจริง ๆ ก็ดีครับ แต่คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า บ่อยครั้งที่เราใช้เวลา 3-4 ชั่วโมง ไปกับการดูซีรีส์หรือการไถหน้าจอ พอจบลงเรากลับรู้สึกล้ายิ่งกว่าเดิม รู้สึกมึนๆชาๆ และอาจจะรู้สึกผิดมากกว่าเดิมที่ปล่อยเวลาให้ผ่านไป นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่การอยู่ว่างที่แท้จริงครับ แต่มันคือการเบนความสนใจ เราแค่ย้ายจากความยุ่งแบบหนึ่ง คืองาน ไปสู่ความยุ่งอีกแบบหนึ่ง คือการเสพข้อมูล สมองของเรายังคงทำงานหนักครับ มันยังคงประมวลผลภาพ เสียง และเรื่องราวที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด มันคือการหนีจากความเหนื่อยหนึ่ง ไปเจออีกความเหนื่อยหนึ่ง แต่การอยู่ว่างที่ผมกำลังพูดถึงในวันนี้ มันคือความตั้งใจครับ มันคือการจงใจที่จะหยุดนิ่ง และอยู่กับปัจจุบันโดยไม่มีเป้าหมายใด ๆ ลองนึกภาพนะครับ การนั่งจิบชาหรือกาแฟในตอนเช้า และจิบมันอย่างเดียวจริง ๆ ไม่มีการอ่านข่าวในโทรศัพท์ ไม่มีการวางแผนงานในหัว แค่รับรู้รสชาติ กลิ่นหอม และความอุ่นของมัน หรือการนั่งเฉยๆริมหน้าต่าง มองดูเม็ดฝนที่โปรยปราย โดยไม่คิดตัดสินว่าฝนตกแล้วรถจะติดไหม หรือผ้าที่ตากไว้จะเปียกหรือเปล่า แค่มองและรับรู้ นี่คือการอยู่ว่างที่ทรงพลังครับ มันคือการฝึกสติให้กลับมาอยู่กับฐานที่มั่น คือร่างกายและลมหายใจของเรา ในทางธรรม สิ่งนี้คือการปล่อยวางจากอนาคตที่ยังไม่มาถึง และอดีตที่ผ่านไปแล้ว กลับมาอยู่ตรงนี้ วินาทีนี้ แน่นอนครับ ในช่วงแรกที่เริ่มทำมันจะอึดอัดมากครับ จิตใจของเรามันจะโวยวาย มันจะพยายามดึงเรากลับไปสู่ความยุ่งที่คุ้นเคย มันจะบอกว่า มีเรื่องต้องทำอีกเยอะนะ อย่ามานั่งเสียเวลา หน้าที่ของเราคือ แค่รับรู้ถึงเสียงนั้นครับ รับรู้ว่ามันกำลังโวยวาย แต่ไม่จำเป็นต้องทำตาม การอยู่ว่างไม่ใช่ความเกียจค้านครับ แต่มันคือการเติมที่ว่างให้กับจิตใจ เหมือนเราเปิดหน้าต่างให้อากาศบริสุทธิ์ได้ถ่ายเทเข้ามาในห้องที่อับชื้นมานาน และในความว่างนั้นเองครับ ที่การเยียวยาที่แท้จริง จะได้เริ่มต้นขึ้นครับ
ส่วนที่ 4 สัญญาณจากร่างกาย ในส่วนที่แล้วเราพูดถึงการอยู่ว่าง ที่เป็นการจงใจหยุดนิ่งใช่ไหมครับ ทีนี้สิ่งแรกที่เราจะได้ยินเมื่อเราหยุดวิ่ง ไม่ใช่เสียงความสงบในทันทีหรอกครับ แต่คือเสียงของร่างกาย
คุณผู้ฟังลองสังเกตดูสิครับ เวลาที่เรายุ่งมากๆ เราแทบไม่เคย ฟังร่างกายของเราเลย เราปวดหลัง เราก็แค่กินยาแก้ปวด เรานอนไม่หลับ เราก็โทษเป็นเพราะกาแฟ เรารู้สึกเพลียๆ เราก็ดื่มเครื่องดื่มชูแรง เราปฏิบัติต่อร่างกายของเราเหมือนเป็นเครื่องจักรที่เราต้องเคี่ยวเข็นให้ทำงานหนักที่สุด เราเมินเฉยต่อสัญญาณเตือนเล็กๆ น้อยๆ มาตลอดหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง มันกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังลั่น ในรูปแบบของการหมดไฟ หรือความเจ็บป่วยเรื้อรัง การอยู่ว่างอย่างตั้งใจ คือการหันกลับมาฟังเสียงที่แท้จริงนี้ครับ เมื่อเรานั่งนิ่ง ๆ สัก 5 นาที เราจะเริ่มสังเกตเห็น เราจะรู้สึกได้ว่า อ๋อ หัวไหล่เรามันเกร็งตึงมาตลอดเลยนี่นา ลมหายใจของเราทำไมมันตื้นและสั้นแบบนี้ ท้องไส้มันปั่นป่วนข้างในตลอดเวลา ร่างกายไม่เคยโกหกครับ ในขณะที่จิตใจเราอาจจะพยายามบอกว่า ฉันยังไหว ฉันต้องสู้ แต่ร่างกายมันฟ้องออกมาหมดแล้ว ในทางธรรม ท่านสอนให้เรามี กายานุปัสสนา คือการเฝ้าดูร่างกาย ไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องพยายามแก้ไข แค่รับรู้ รับรู้ว่ามันตึง ก็แค่รู้ว่าตึง รับรู้ว่ามันล้า ก็แค่รู้ว่าล้า วินาทีที่เรารับรู้ความเหนื่อยล้า โดยไม่ต่อต้านหรือเมินเฉย วินาทีนั้นคือการเยียวยาขั้นแรกได้เริ่มขึ้นแล้วครับ การอยู่ว่างจึงเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้กลับมาเชื่อมต่อกับบ้านหลังแรกของเรา คือร่างกายนี้ ก่อนที่บ้านหลังนี้จะทรุดโทรมจนซ่อมแซมไม่ไหว นี่คือความเมตตาที่เรามอบให้แก่ตนเองอย่างแท้จริงครับ
ส่วนที่ 5 ช่องว่างสำหรับปัญญา เมื่อเราเริ่มฟังร่างกายแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะเจอเมื่อเราอยู่ว่างคือความฟุ้งซ่านของจิตใจครับ อย่างที่บอกไปครับ พอเราหยุดปุ๊บ ใจมันจะโวยวายทันที มันจะขุดเรื่องในอดีตมาให้เราเจ็บปวด มันจะดึงเรื่องในอนาคตมาให้เรากังวล มันจะหาทุกวิถีทางที่จะดึงเรากลับไปสู่ความยุ่งที่มันคุ้นเคย จิตใจของเราเปรียบเหมือนน้ำในแก้วที่ถูกคนแรงๆมาตลอดทั้งวันครับ ตะกอนมันฟุ้งไปหมด ขุ่นมัว มองไม่เห็นอะไรเลย เราใช้ชีวิต เราตัดสินใจ เราพูดจาผ่านม่านของความขุ่นมัวนี้มาตลอด เราถึงได้รู้สึกเหนื่อยล้าไงครับ เพราะเรามองไม่เห็นปัญหาที่แท้จริง เราเห็นแต่ตะกอนที่ลอยฟุ้งอยู่ตรงหน้า
การอยู่ว่าง คือการวางแก้วน้ำนั้นลงครับ เราไม่ได้พยายามไปตักตะกอนออก เราไม่ได้พยายามไปทำให้น้ำมันใสในทันที เราแค่วางมันลงนิ่ง ๆ เมื่อเราอดทนที่จะอยู่ว่างได้สักระยะ อดทนต่อความอึดอัดในช่วงแรกได้ ตะกอนเหล่านั้น ความคิดฟุ้งซ่านเหล่านั้น มันจะเริ่มค่อยๆ ตกตะกอนครับ ส่วนที่ 5 ช่องว่างสำหรับปัญญา เมื่อเราเริ่มฟังร่างกายแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะเจอเมื่อเราอยู่ว่างคือ ความฟุ้งซ่านของจิตใจครับ อย่างที่บอกไปครับ พอเราหยุดปุ๊บ ใจมันจะโวยวายทันที มันจะขุดเรื่องในอดีตมาให้เราเจ็บปวด มันจะดึงเรื่องในอนาคตมาให้เรากังวล มันจะหาทุกวิถีทางที่จะดึงเรากลับไปสู่ความยุ่งที่มันคุ้นเคย จิตใจของเราเปรียบเหมือนน้ำในแก้วที่ถูกคนแรงๆมาตลอดทั้งวันครับ แต่ก่อนมันฟุ้งไปหมด ขุ่นมัว มองไม่เห็นอะไรเลย เราใช้ชีวิต เราตัดสินใจ เราพูดจาผ่านม่านของความขุ่นมัวนี้มาตลอด เราถึงได้รู้สึกเหนื่อยล้าไงครับ เพราะเรามองไม่เห็นปัญหาที่แท้จริง เราเห็นแต่ตะกอนที่ลอยฟุ้งอยู่ตรงหน้า การอยู่ว่างคือการวางแก้วน้ำนั้นลงครับ เราไม่ได้พยายามไปตักตะกอนออก เราไม่ได้พยายามไปทำให้น้ำมันใสในทันที เราแค่วางมันลงนิ่งๆ เมื่อเราอดทนที่จะอยู่ว่างได้สักระยะ อดทนต่อความอึดอัดในช่วงแรกได้ ตะกอนเหล่านั้น ความคิดฟุ้งซ่านเหล่านั้น มันจะเริ่มค่อยๆ ตกตะกอนครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่มันแค่กลับไปนอนนิ่งอยู่ที่ก้นแก้ว และเมื่อน้ำในแก้วเริ่มใสนิ่ง นี่แหละครับ ปัญญาหรือความกระจ่างใส มันจะเกิดขึ้น เราจะเริ่มมองเห็นเหตุที่แท้จริงของความเหนื่อยล้าของเรา เราอาจจะเห็นว่าที่เราเหนื่อยไม่ใช่เพราะงานหนัก แต่เป็นเพราะใจเราแบกต่างหาก เราแบกความคาดหวังของคนอื่น เราแบกความกลัวว่าตัวเองจะไม่ดีพอ หรือเราอาจจะเห็นว่าสิ่งที่เราวิ่งไล่ตามมาตลอดชีวิต แท้จริงแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลย ความเข้าใจเหล่านี้ ปัญญาเหล่านี้ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ท่ามกลางเสียงอึกทึกของความยุ่งเหยิงครับ มันต้องการที่ว่าง และความว่างที่เกิดจากการอยู่ว่างนี่แหละครับ คือที่เพาะบ่มปัญญาที่ดีที่สุด ส่วนที่ 6 การเติมพลัง ไม่ใช่การยอมแพ้ มาถึงตรงนี้ คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเริ่มคล้อยตามแล้วว่าการอยู่ว่างมันก็มีประโยชน์นะ แต่ลึกๆในใจ โดยเฉพาะพวกเราในวัย 40-50 มันยังมีเสียงเล็กๆ คอยกระซิบอยู่ใช่ไหมครับว่า แต่มันคือการยอมแพ้หรือเปล่า มันคือการหนีปัญหาหรือเปล่า เราเป็นเสาหลักนะ เราจะหยุดได้ยังไง ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึง คันธนูครับ คันธนู จะยิงลูกศรให้ไปได้ไกลและทรงพลัง มันต้องถูกง้างให้ตึงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราง้างคันธนูให้ตึงสุด ค้างไว้ตลอดเวลาล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ไม่นาน สายธนูก็จะเสื่อมสภาพ มันจะหมดความยืดหยุ่น และสุดท้าย มันก็จะขาดผึงไปเลย คนยิงธนูที่ฉลาด เขารู้ว่าเมื่อยิงเสร็จ เขาต้องผ่อนสายธนูครับ เขาต้องปล่อยให้มันได้พัก เพื่อรักษาสภาพของมันไว้ เพื่อให้มันพร้อมสำหรับการยิงครั้งต่อไปที่ทรงพลัง ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ การที่เราตึงตลอดเวลา การที่เราแบกรับทุกอย่าง วิ่งชนทุกปัญหาโดยไม่หยุดพัก มันไม่ใช่ความแข็งแกร่งครับ แต่มันคือการนำพาตัวเองไปสู่การแตกหัก การอยู่ว่าง หรือการไม่ทำอะไรเลย จึงไม่ใช่การยอมแพ้ครับ แต่มันคือการผ่อนสายธนู มันคือการบำรุงรักษาจิตใจ มันคือการตระหนักรู้ว่าเราไม่สามารถเป็นเสาหลักที่แข็งแรงให้ครอบครัวได้ ถ้าตัวเราเองกำลังผุกร่อนจากข้างใน นี่คือทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทาครับ ไม่ตึงเกินไปจนขาด แล้วก็ไม่หย่อนเกินไปจนไร้ประโยชน์ การที่เราจงใจอยู่ว่าง คือการแสดงความรับผิดชอบต่อตัวเองอย่างสูงสุด เพื่อที่เราจะกลับมาทำในสิ่งที่จำเป็น ด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม ด้วยจิตใจที่แจ่มใส และด้วยปัญญาที่มองเห็นทางออก ไม่ใช่การดันทุรังทำด้วยแรงเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่ครับ ส่วนที่ 7 ความกล้าหาญที่จะว่าง เราเดินทางกันมาจนถึงส่วนสุดท้ายของรายการเบาสบายในตอนนี้แล้วนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เราได้สำรวจกับดักของความเคยชิน ที่ทำให้เรากลัวการหยุดนิ่ง มาสู่การค่อยๆคคลายปมความยึดมั่นในบทบาทที่เราแบกรับไว้จนหนักอึ้ง จนเราได้นิยามคำว่าการอยู่ว่างเสียใหม่ ว่ามันไม่ใช่การเกลียดคร้านหรือการหนีปัญหา แต่คือการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างอ่อนโยน เราได้เรียนรู้ที่จะหันกลับมาฟังเสียงร่างกายที่เราอาจจะเมินเฉยมานาน เราได้ฝึกวางแก้วน้ำที่ขุ่นมัวของจิตใจลง เพื่อให้ปัญญาหรือความกระจ่างใสได้มีโอกาสตกตะกอน และเราได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วนะครับว่า การผ่อนสายธนูนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการบำรุงรักษาหัวใจของเราเอง เพื่อให้ยิงลูกศรแห่งภาระหน้าที่ครั้งต่อไปได้อย่างมั่นคง
คุณผู้ฟังครับ ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โลกที่ตะโกนบอกเราทุกวันว่า ต้องเร็วกว่านี้ ต้องมากกว่านี้ และห้ามหยุด การที่เราจงใจเลือกที่จะอยู่ว่างแม้เพียง 5 นาที ถือเป็นการกระทำที่กล้าหาญอย่างยิ่ง มันคือการประกาศอิสรภาพเล็ก ๆ ให้กับตัวเองครับ ว่าคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ปริมาณงานที่เราทำ คุณค่าของเราไม่ได้ลดลง แม้ในขณะที่เรากำลังหยุดพัก นี่คือหัวใจของความเบาสบายที่แท้จริงครับ มันคือการค้นพบว่า ความสงบมันไม่ได้รอเราอยู่ที่ปลายทางเสมอไป มันไม่ได้อยู่ที่ยอดเขาหรือชายทะเลที่ห่างไกล แต่มันสามารถเกิดขึ้นได้ในช่องว่างเล็กๆ ระหว่างความคิด ระหว่างภารกิจที่รัดตัว ช่องว่างที่เราจงใจสร้างขึ้นมาเอง ในวันนี้ ในวินาทีนี้ ในทางธรรม สิ่งนี้คือความเมตตาต่อตนเองครับ คือการยอมให้ตัวเองได้พัก โดยปราศจากเงื่อนไข โดยไม่ต้องรอให้เจ็บป่วย ไม่ต้องรอให้หมดแรงจนล้มลงไปก่อน ผมอยากฝากคุณผู้ฟังไว้ครับ การฟื้นฟูใจที่กำลังหมดไฟ ไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในทันที แต่มันต้องการการอนุญาตครับ การอนุญาตจากตัวเราเองให้ได้อยู่ว่าง วันนี้หรือพรุ่งนี้ลองหาเวลาสัก 5 นาที อยู่ว่างอย่างตั้งใจ แค่หลับตา แล้วรับรู้ถึงลมหายใจเข้า และลมหายใจออกเท่านั้นจริง ๆ อย่าดูถูกพลังของความว่างสั้น ๆ นี้นะครับ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูที่ยิ่งใหญ่ มันคือการกลับมาเติมพลังที่แก่นแท้ของชีวิต เพื่อให้เรากลับไปเผชิญโลกด้วยหัวใจที่เบา แต่มั่นคง และสบายอย่างแท้จริงครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเบาสบายในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมาเบาสบาย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา 6 นาฬิกาเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ